ทุกคนเปิดร้านเป้า วันนี้โอเด็ตหยุดนะ วันหยุดก็เหมือน ไม่ได้หยุดทำงานบ้านหมดไปละเกือบครึ่งวันแล้วก็นัดช่างทำเล็บหรือจะไปทำเล็บต่อหลายคนถามว่า ทำไมทำงานเยอะแต่ทำไมเล็บยังอยู่มันเป็นเล็บเจลนะทุกคนทาเจลมันก็เลยอยู่ได้นานนัดช่างทำเล็บไว้ ทำงานบ้านหมดไปครึ่งวัน ทำงานบ้าน2ชั้นใช่ไหมทุกคน ชั้น1กับชั้น2ก็โอ้ห้องนอน3ห้อง หมดไปละ ล้างห้องน้ำ2ห้องกระเทย วุ่นวายมาก ไก่ทอดทุกคน เปิดร้านกันป้าวันนี้ เวลามีน้อยมากทุกคน หยุด1วัน เหมือนแป๊บเดียว1วันของวันหยุดของโอเด็ตเหมือนแป๊บเดียว เพราะว่า ทำงานบ้าน เสร็จกว่าจะปั่นผ้าตากผ้าทำความสะอาดบ้านชั้น1ชั้น2ซักผ้าตัวเอง นัดช่างทำเล็บ ตอนเย็นต้องไปทำธุระอีกต้องไปซื้อของเข้าร้านอีกอะไรขาดบ้างทิชชู่ อะไรอีกอ่ะ โหหลายอย่าง ต้องไปซื้อ ทำงานคนเดียวมันเป็นแบบนี้นะ มันวุ่นวายแต่มันสนุกดี หนูไม่เคยรู้สึกว่าหนูไม่อยากทำงาน หนูรู้สึกว่าหนูชอบทำงานวันไหนหนูไม่ได้ทำงานหนูจะรู้สึกว่าหนูเบื่อตัวเองถ้าไม่ได้ทำงานเนาะ หลายคนถามว่าทำไมไม่ไปเที่ยวบ้าง ไม่รู้ว่าชอบทำงานมากกว่าไปเที่ยวเที่ยวนานๆอยากไปได้อยู่นะคะแต่ถ้าไปบ่อยๆหนูไม่ชอบ จริงๆแล้วเป็นคนชอบทำงานมากกว่า ไก่ทอดร้านประจำอร่อยมาก ตลาดแถวหมู่บ้าน ทำไมกินข้าวในรถมันอร่อยทุกคนเป็นไหมบางทีไม่มีเพื่อนกินนะ ไปซื้อของหน้าเซเว่นแล้วนั่งกินหน้าเซเว่นแม่งเลยอร่อย ช่างทำผมหลายคนอาจจะเป็นกระเพาะ จะเป็นกรดไหลย้อนเพราะเรากินข้าวไม่เป็นเวลา แล้วก็ติดนิสัยเคี้ยวเร็วเหมือนโอเด็ตเนี่ยกินคำใหญ่แล้วเคี้ยวเร็วแข่งกับเวลา ลูกค้ามาปุ๊บต้องรีบกิน จะมาให้เขานั่งรอนานๆไม่ได้ อร่อยมาก ทำงานหาเงินทุกคน ตั้งใจเก็บเงิน อย่าอายที่จะประหยัด เก็บเงินเยอะๆ วันหนึ่ง ถ้าเรามีเงินเย็นแล้วเราจะรู้สึกว่าสบาย ถ้าใจ อะไรไม่ใช่ใจเขาเรียกว่าเงินเย็นกับเงินร้อนมันต่างกันนะ เงินร้อนคือหาได้ปุ๊บรีบเคลียร์ค่าใช้จ่ายปั๊บ แต่เงินเย็นคือ ต่อให้กูไม่ทำงานเดือนนึงกูก็อยู่ได้ เดือน2เดือนกูก็อยู่ได้ถ้ากูไม่ทำงานอะไรเงี้ย เงินเย็น เราจะรู้สถานะการเงินเราดีที่สุดว่าตอนเรากลับบ้าน แล้วก็อยู่ในห้องนอนของตัวเองแล้วปิดประตู นั่งคิดว่าวันนี้ แล้วพรุ่งนี้เราจะใช้จ่ายอะไรบ้าง เราจะรู้การเงินของเราดีที่สุด ถ้าเรามีเงิน ถ้าเรามีเงินเย็นเราจะสบายใจนอนหลับแบบสบายใจ แต่ถ้าเรามีเงิน ถ้าเราเป็นเงินร้อนที่เราว่า วันนี้เราหาได้เท่าไหร่ พรุ่งนี้ต้องใช้หนี้เท่าไหร่ แบบนั้นน่ะลำบากมาก เพราะว่าชีวิตโอเด็ตเคยผ่านมาก่อน เคยเป็นคนที่ติดหนี้ กู้เงินอาบัง ต้องแอบหลบๆซ่อนๆ เพราะว่าเขาต้องมาเก็บเงิน ทุกวันนี้หาได้เก็บ เก็บมาก เก็บมากกว่าใช้อีกนะทุกคน หา 100 บาทใช้แค่10 บาท จริงๆนะทุกวันเนี้ย โอเด็ตเก็บมาก เก็บจนรู้สึกว่า เก็บจริงๆค่ะ และชีวิตมันก็ดีจริงๆ การเก็บเงิน 100,000 แรก 1 ล้านแรกเป็นอะไรที่ยากมากอยู่แล้ว ถ้าหาเงิน เก็บเงิน 100,000 แรกได้ แสนต่อไปก็จะง่าย เก็บเงินล้านแรกได้ ล้านต่อไปก็จะง่าย หนูว่าหาเงินไม่ยากเท่ากับเก็บเงินนะ ระหว่างทางมันมีกิเลสร้อยแปดพันเก้ากว่าเราจะเก็บเงินเป็นก้อนได้ แต่ถ้าเราเก็บได้นะ เราจะอยากเก็บ เราจะเสียดายมัน เพราะเราหามาด้วยน้ำพักน้ำแรง แล้วตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราอยากได้อะไร ตั้งไว้ใหญ่ๆ อยากได้กระเป๋า อยากได้รถอย่างเงี้ย เก็บจนให้มันเกินค่าของที่เราอยากได้ วันหนึ่งเราจะไม่อยากได้มันเลยทุกคน เราจะเสียดายเงินเก็บเนี่ย มันจะทำให้เรามีเงินเก็บโดยไม่รู้ตัว โอเลยชอบตั้งเป้าหมายไว้ อยากได้อันนี้ อยากได้อันนั้นอย่างเงี้ย พอถึงจริงๆก็ไม่เอา เสียดายเงิน เก็บเงินดีกว่าเนาะ ยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้ เก็บเงินดีกว่า ใช้ให้น้อยเก็บให้มาก อย่าใช้เงินเกินตัว ถ้าเราใช้เงินเกินตัว ใช้เงินในอนาคต ไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามา มีบัตรเครดิตกี่ใบรูด ลำบากแน่ อนาคตจะลำบากหรือสบาย อยู่ที่เราทำปัจจุบัน ถ้าเราทำปัจจุบันให้มันลำบาก เราใช้เงินในอนาคตหมดแล้ว อนาคตเราลำบากแน่ อย่าใช้เกินที่เราหาทุกคน ประมาณตน พอดีตน นกน้อยทำรังแต่พอตัว อันนี้คือเรื่องจริง อย่าไปอยากได้อยากมีอะไรให้มันแบบเกินตัวเรา เราเงินเดือนเท่านี้ เราใช้แค่นี้พอ เราหาได้แค่เนี้ย เราใช้แค่นี้พอ ต่อให้หาเงินเดือนเดือนเป็นหลายๆแสนนะ ใช้ไม่เป็นก็หมดได้ เพราะเมื่อก่อนโอเด็กก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ใช้เงินไม่เป็น หาเท่าไหร่ มีคนเอาเงินมาให้เป็นหมื่นก็ใช้วันเดียวหมื่นหมดให้หมดเลย ทุกวันเนี้ย ผู้หญิงที่เท่ที่สุด ไม่ว่าเพศไหนอะเท่ที่สุดคือการยืนด้วยลำแข้งตัวเองและหาเงินด้วยตัวเอง ไม่พึ่งใครสบายใจที่จะใช้เงินตัวเอง หาบ้างเก็บบ้าง ช่วงแรกๆอะเก็บให้เยอะตอนนี้เรายังไม่มีอะประหยัดให้มากๆ เดี๋ยววันหนึ่งมีแล้วเราก็จะสบายเอง ทุกวันเนี้ยโอเด็ตมีเงินเก็บไม่ทำงานหลายเดือนก็ได้นะทุกคนไม่ทำงานหลายเดือนก็ยังมีเงินผ่อนบ้านมีเงินเพราะว่าโอเด็ตไม่ได้ผ่อนรถละผ่อนแต่บ้านอย่างเดียว ไม่ทำงานเป็นปีๆโอเด็ตก็ยังผ่อนบ้านได้เพราะบ้านโอเด็ตผ่อนเดือนละ8,000โอเด็ตก็อยู่ได้แต่โอเด็ตรู้สึกว่าขนาดคนรวยมากมีร้อยล้านพันล้านยังลุกขึ้นมาทำงาน ยังลุกขึ้นมาไลฟ์สด ยังลุกขึ้นมาทำงาน คนใกล้ตัวโอเด็ตอย่างเงี้ยอย่างเช่นจ๊ะนงผณีเนี่ยรวยมากมีเงินเก็บแล้วอะขนาดนั้นนะจ๊ะยังทำงานทุกวันทำงานไม่ได้ทำหนึ่งอาชีพทำหลายอาชีพโอเด็ตเห็นจ๊ะแล้วโอเด็ตว่าโอเด็ตจะอยู่นิ่งๆไม่ได้โอเด็ตจะต้องทำงานอย่างเงี้ยจ๊ะเป็นคนทำงานเก่งมากน้องจ๊ะโอเด็ตเห็นน้องจ๊ะแล้วคือมีพลังบวกมากเวลาเจอน้องคนนี้นะกูจะขี้เกียจไม่ได้ดูน้องกูก่อนเงี้ยแล้วบางทีโอเด็ตก็หันกลับไปดูพ่อแม่โอเด็ตอย่างเงี้ยพ่อแม่กูยังหาเงิน ขนาดเขาก็อยู่ได้สบายแล้วเขายังทำอีก5 บาท10 บาททำหมดพ่อหนูแม่หนูนี่แหละเรามีคนรอบตัวที่ทำงานอยู่ตลอดเวลาเราเลยไม่คนไม่ขี้เกียจเราอยากเป็นคนแบบไหนให้ไปอยู่กับคนแบบนั้น ถ้าอยากเป็นคนที่ก็ที่เขาถึงบอกว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิด ถ้าเรามีเพื่อนไม่ดีชักจูงไปสิ่งที่ไม่ดีเราก็จะไม่ดี แต่ถ้าเรามีเพื่อนดี ดึงเราไปเจอแต่สิ่งดีๆเราก็จะดีจริง ๆ นะ อยู่กับคนขยันก็จะขยัน อยู่กับคนหาเงินเป็นก็จะหาเงินเป็น อยู่กับคนขี้เกียจเราก็จะขี้เกียจจริง ๆ นะทุกคนทำงานหาเงินลุก จริง ๆ ลุกขึ้นมาทำงาน อย่าไปท้อ ไม่มีผัวไม่ตายเท่ากับไม่มีเงิน เราหายใจเราไม่ใช่จมูกใครหายใจนะเราหายใจเองนะ ถ้ามึงไม่หายใจก็คือมึงตาย แต่เรายังหายใจอยู่ เราต้องลุกขึ้นมาสู้หาเงิน มีเงินทุกอย่างจะง่าย เชื่อหนู หนูคือคนหนึ่งที่เคยติดหนี้ลำบาก หนูไม่ได้เกิดมาจากครอบครัวรวย หนูมาจากความลำบาก โตติดมีเงินติดตัวมา3,000มาจากบ้านนอกอะมาจากพะเยา นั่งท้ายกระบะมาแบบลำบากมากเด็กบ้านนอกอะทุกคนนั่งท้ายกระบะมา ขอติดท้ายกระบะเขามา ชีวิตลำบากมากแต่ก่อนอะ ไม่ต้องคิดถึงเรื่องพิซซ่าไก่ KFC นะเซเว่นยังเข้าไม่เป็นเลยแต่มาอยู่กรุงเทพใหม่ๆลุกทุกคนลุกใครกำลังท้อมีหลายคนมาเม้นบอกว่าขอกำลังใจหน่อยค่ะ ลุกขึ้นมาหาเงิน การไม่มีเงินเป็นสิ่งที่น่ากลัวหาเงินทำทุกวันของตัวเองให้ดีเดี๋ยวพรุ่งนี้ดีเองทำวันนี้ให้ดีพรุ่งนี้ดีเองเนี่ย วันนี้โอเด็ตก็ปิดร้านพักผ่อนตัวเองหนึ่งวัน หนึ่งวันของโอเด็ตเร็วมากตัวเองก็มีความสุขเพราะความสุขมันอยู่รอบๆตัวอย่างเช่นการทำเล็บ ว้ายทุกคนอย่างเช่นทำเล็บเนี่ยคือความสุขของโอเด็ต เนี่ยโอเด็ตก็จะไปทำเล็บความสุขเล็กๆน้อยๆ ไม่กี่ร้อยเองแต่โอเด็ตมีความสุขกับมันแต่โอเด็ตไม่ชอบอย่างอื่นแต่โอเด็ตชอบการทำเล็บโอเด็ตก็จะทำเล็บชอบการทำให้เล็บตัวเองสะอาดเท้าเล็บเท้าสะอาดเล็บมือสะอาดเงี้ยค่ะทุกคนโอเคนัดช่างแล้วทุกคนมันจะถึงเวลาแล้วเดี๋ยวขับรถไปไม่ทันบ๊ายบายเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปต่อไปนะ สู้ๆ